ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງເຮົາເອງหล้าน้อยสาวลาวคือเก่าเนาะทุกคน นี่ทุกคน หลังจากที่เราห่างหายจากการลงคลิปมาหลายมื้อเลยทุกคน แบบเราคาเกี่ยวข้าวว่าสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งก็บ่มีเวลาเลยมันยุ่งแรง ข้าวแม่นเราเกี่ยวแล้วแล้วแม่นซ้ำมื้อนี้ แล้วยังแต่กู้ทุกคน กู้น่ะแม่นจะกู้มื้ออื่น บางทีเรามีโอกาสเราสิถ่ายทุกคนเบิ่งเด้อ นี่มื้อนี้เราจะมาหายขี้งัวเราก็เลยแบบมีโอกาสได้มาถ่ายทุกคนเบิ่งไปทุกคน ขี้งัวข้างหลังเราเลย ปะ มาไปเริ่มหายกันเดี๋ยว นี่ขี้งัวเรา เราจะหายขี้งัวตัวนี้เข้าเป่าไว้ ตัวมันเราจะหายมันต้น มันขี้งัวแห้งที่เราปัดตัวเปียกลงไปแล้ว เราไปตากไว้หั่น นี่น้องงัวเราอยากเข้าคอกแล้ว แนมหน้า สบายดีเลยไว้ สบายดีแน่ บรรยากาศ ข้างในนี้จะเป็นคอกของเพิ่น คอกของงัว คอกของน้องๆ เต่าเอ้ย เพิ่นชื่อต้นเต่า นี่ ป้าเราไปเริ่มหายกันเลย เดี๋ยวเราหามุมตั้งกล้องกัน บ่มีคนจับกล้องให้ หยุดพักก่อนแป๊บนึงทุกคน นี่เฮาหาได้หลายเติบ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งตัวงัวเฮาว่าน้องกำลังเฮ็ดหยังอยู่ นี่อันนี้มันเตาถ่านของเฮา พอพอเฮาเอาไว้เผาฟืนเฮ็ดเป็นถ่านไว้ดัง นี่ทุกคนประตูไขไขประตู ไปทางไหนหรือเราจะลอดไปเลย ลอดไปเลย ลอดไปหาน้องๆ น้องๆกำลังกินหญ้าอยู่ ปะเราไปเบิ่งเลย นี่ทางหลังเรามันคอกงัวที่เราหายฮ้อนแฮงทุกคนบ่แม่นฮ้อนหรอกแต่ว่าเมื่อยเหงื่อออกร้อนขี้งัวนี่น้องกำลังเฮ็ดหยังอยู่กินหญ้าวะมาทักทายสบายดีกล้องไว้สบายดีแน่น้องนี่เพิ่นซื้อเหนียงเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หั่นกินหญ้าบ่คำฮู้เด้ออยากเข้ากล้องอีกพากันเฮ็ดหยังอยู่ กินเฟืองว่ะ สบายดี นี่รอเบิ่งเพิ่นพากันกินเฟืองพอพอเฮาแก่เฟืองมาให้เพิ่นกินหญ้าเริ่มเบิดแล้วทุกคนมันเริ่มสิฮอดยามแล้งละบ่เริ่มดอกนะจะฮอดยามแล้งละหญ้าก็บ่มีงัวสิบ่มีหญ้ากินละตะเอ๋โอ้ผู้บ่าวนอนเชิงกลางแล้วนอน แล้วยืนหุ่มผู้บ่าวอ่ะหึบ่ถ้ายามฝนแล้วแม่นจะให้น้องนอนนอก เพราะว่าคอกเปื้อนแต่ว่ามื้อแลงน่าจะได้ไล่เข้าจ๊ะเอ๋เฮ็ดหยังหั่นทักทายสบายดีนะไว้ นี่ทุกคนบรรยากาศทางหลังก็จะเป็นป่าวิก นี่ ตะเวนกำลังส่องตอนนี้ประมาณ สี่โมงห้าโมงยัง น่าจะฮอดห้าโมงแล้วแหละ ข้างหน้านั้นมันเรากำลังกำลังจะเฮ็ดสวนผัก ไว้มื้อหน้าเราจะอัปเดตให้ทุกคนเบิ่ง สวนผักเขาหาก็สิเริ่มเฮ็ด บ่มีเวลาว่างเลยทุกคนแบบ พากันไปเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้เฮ็ดสวนผักเลย นี่บรรยากาศบ้านเรา ทางลุ่มจะเป็นหนองปลา ไว้มีมื้อหน้าเด้อทุกคนเราสิ ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง จะเป็นสวนหนองปลา เอาไว้ซิดเบ็ด นี่กี่ขี้ดินก็มาบัดนี้ ผู้นี้ซื้อมาซ่า อันนี้ลูกเรา ลูกสาวมา บายแน่ ขอบายแน่ นี่น้องนาฮักหลายให้บาย ลูกของมาซ่า พากันกินขี้ดิน ดินนี้มันอาจจะเค็มทุกคนไม่ค่อยกิน นี่พากันลังมาเบิดละ พากันลังมานี่เบิดเลย เริ่มสิก้าวเข้ายามหนาวแล้ว ลมเริ่มพัดเย็นวอยๆแล้ว อันนี้ สบายดี คำหูหลาย บ่มีเกลือให้กินไหม คำหูแฮงทุกคน ให้จับไปทุกโตเลย เพิ่นเริ่มสิเข้าคอกแล้วฮอดโมงเพิ่นเข้าคอกละ มาซนกันจังไดบัดนี้ ใช่ปะ มันหลับลงเลย นอนแล้วนอนแล้ว ตื่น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  ลุกไว้ โอ้ยบ่ตามกล้องเอ้ยนะ ออกไป ลุกไว้ ลุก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  ลุกขึ้น ลุกขึ้น เป็นหยัง เดี๋ยว อยากกล้องให้ทุกคนเบิ่ง โอ้ยความหู้เลยงัวตัวนี้เดี๋ยวให้มันนอนตัก ให้นอนตักกัน หลับแล้วอ่ะเกาหัวเกาหัว หลับแล้ว ความหู้แหง ไม่ยังนี่ พอพอละลุกลุกลุก มูสิหนีปะเลย ลุกไว้ มูสิหนีปะแล้ว บ่อายกล้องว่ะ ลุก ลุกแล้ว ลุกขึ้น